ดีค่ะวันนี้จะมาเล่นโลปิด
รูบิดเหรอคะ โอเค เล่นยังไงคะลูก
แกะให้หน่อย
อ่า
หมุนค่ะ
เล่นยังไงนะ เดี๋ยวนะ แม่หาวิธีเปิดก่อนนะ ยังไงเนี่ย โอเค ได้มาแล้วค่ะ รูบิด อย่างนี้นะ พี่พรีมจะเล่นเป็นไหมเนี่ย อันนี้มีสี เอ่อ
สีแดง
แด ง ส
ฟ้าฟ้า
ี ฟ้า
แล้วก็แล้วก็เขียวแล้วก็ส้มแล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลไหนแม่ดูสิ
เขียว
มีกี่สีคะทั้งหมด
เขียวอ่อน
อ่ะ มีกี่สีนับสิ
หนึ่ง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 สองสามสี่ ห้า หก
หกสีไหนเพื่อความชัวร์ ถูกต้อง โอเค โอเค อันนี้นะคะลูกวิธีการเล่นก็คือลูกจะหมุน หมุนยังไงก็ได้
หมุน
หมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมา
นะ
หมุนฝั่งนี้ก็ได้ลูก หมุน หมุนอะไรหมุนได้หมดเลยเห็นไหม
หมุน
หมุนไปหมุนมาให้มันมั่วๆไปเลย
เล็ก
ใช่
หมุน
พอหมุนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ อ่ะ อันนี้ก็ฝึก เอ๊ะ นี่ไง ลูกจะทำยังไงให้ นี่ไง ดูสิ มันจะต้องเป็นกลับมาเป็นสีแดงทั้งทุกแถวเนี่ย ทั้งเก้าตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย ทั้งเก้า ทั้งเก้า อันเนี้ย ลูกต้องกลับมาเป็นสีแดงทั้งหน้าเลย แล้วอันนี้ก็กลับเป็นสีเดียวกันทั้งหน้าทุกอัน อ่ะ ลูกก็หัดเล่นนะคะ วันนี้คุณแม่ อุ๊ย เฮ้ย งงมากเลยอะ ทำไมได้สองแถวแล้วเนี่ย อ่า แถวที่สามดูซิพี่พิมพ์ อืม ยังไงนะ
ไม่อยู่เล่นไม่เป็นนะ
นี่มันหมุนมันหมุนทั้งหมด เออ เอ้ย เฮ้ย ได้แล้วหนึ่งอัน อ่ะ อ้าว แล้วอันนี้ล่ะลูก เอ๊ะ ทำไมอันนี้มันเปลี่ยนสี คือทุก ทุกด้านต้องเป็นสีเดียวกันทั้งหมด อ่ะ คราวนี้อันหมุน อันนี้เป็นสีเขียว มัน มันฉีกออกแบบนั้นไม่ได้ลูก มันต้องหมุนแบบนี้ มันต้องหมุนเฉพาะอันกลางนี่ไง นี่ไง นี่ไง
น้ำป่วนมาละ
อ่า เขียว อืม
เปิดให้แรงๆอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวพี่พีไปก่อนดีกว่า พาคินขึ้นมากวนแล้ว เดี๋ยววันนี้ อ่า พี่พีมหัดเล่นรูบิดก่อนนะคะทุกคน ใกล้แล้ว ใกล้ความจริง นี่ไง ใกล้ความ เอ้ย ใกล้ เอ้ย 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 โอ้โห สรุปว่าพี่พีมทำได้แล้วค่ะทุกคน เป็นสีเดียวกันหมดเลย
เฮ้ย
ลูกเห็นไหม
เฮ้ยขอหน่อย
โอ้โห โอเค อะค่ะ งั้นวันนี้พี่พีมหัดเล่นรูบิดต่อนะคะทุกคน ไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่พิมพ์ด้วยนะคะเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะ
ย ค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะบ๊ายบายกดกระดิ่งด้วยนะ
บ๊ายบา ย